สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับช่องของเกษตรก้าวนำทางกลับมาอีกแล้วนะครับนะ สำหรับท่านที่จองเมล็ดไว้นะครับผู้ชมครับ ก็ตอนนี้นะครับนะเมล็ด บอนสองกระถางนี้ได้สลัดแล้วนะครับนะดู <laughs> เต็มพื้นไปหมดแล้ว นะตก เพราะว่าผมเจาะรูตรงไอ้ถุงไว้นะครับ วันนี้สลัดน่าจะสลัดตั้งแต่ เมื่อวานเย็นนะประมาณนั้นแหละครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ก็สลัดแล้วนะชมนะ ตัวที่ว่าไอจุฬาลงกรณ์นะครับนะตัวนี้นะสลัดแล้วนะครับ เป็นบอนที่เขาประกวดได้นะครับนะ ของจังหวัด สมุทรปราการนะครับ ก็ทำไมต้องถ่ายฮะทุกผู้ชมครับ ก็ผมจะถ่ายให้สำหรับท่านผู้ชมที่จองไว้นะครับนะที่จองไว้เพื่อนะครับ เพื่อจะว่า เราไม่ได้เอาเกสรตัวอื่นให้ไปนะครับนะเพราะว่าลักษณะของภูแต่ละเกสรแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะให้ลองสังเกตได้มันจะเป็นทรงยาวทรงแลบทรง สั้น อ้วนนะมันจะมีหลายๆอย่างเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ละเกสรแต่ละ ภูไม่เหมือนกันนะแต่ละต้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับนะว่าเราจะเอาสมมติว่าสั่งตัวนี้เอาต้นนี้ใส่ไปให้อย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ปัญหาก็คือว่า เกิดว่าอยากพูดถ้าอยากว่าอย่างท่านผู้ชมอยากได้ทั้งสองตัวอย่างเงี้ย ผสมกันไปอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะก็ได้นะครับนะ เราจัดให้หมดทุกกรณีฮะขอให้ท่าน อะไรนะขอให้ท่านขอมานะเราจะจัดให้ <laughs> นะสองต้นเนี้ยเขาสลัดพร้อมกันเพราะว่าการที่ว่าผม ผสมเนี่ยผมผสม ห่างกันแค่วันเดียวนะ ตัวนี้ผสมก่อนตัวนี้ผสมหลังนะครับมีสองต้นนะเนี่ยถ้าอยากได้บอนสีแบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ย มีเมล็ด แล้วก็อยากได้แบบเนี้ยไอตัวเนี้ยจุฬาลงกรณ์เนี่ยก็มีเมล็ดให้นะครับนะ หรือจะเอาตัวไหนตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับเพราะเราก็จัดเป็นชุดเหมือนเดิมฮะนะชุดละ130 บาทนะครับนะตัวนี้ให้ไปเลย5ภูแถมให้อีก1ภูเป็น6ภู นะครับ ทำไมเราถึงขายเป็นภูแบบนี้ก็เพราะว่ามันสามารถที่จะจัดเอาไว้เก็บไว้ได้นานได้นะครับนะก็เราไม่มีเวลาเราก็อย่าเพิ่งทำนะครับนะอย่าเพิ่งไปเพาะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยเก็บไว้ได้แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมล้างไปเป็นเมล็ดไปแล้วส่งไป ถึงปุ๊บท่านผู้ชมจะต้องเพาะเลยนะฮะ นะท่านผู้ชมจะต้องเพาะเลยนะถ้าเอาไปเก็บไว้นะครับนะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าบางเมล็ดบางอะไรนี่มันไม่สมบูรณ์แล้วมันจะเสียไปนะ เพราะฉะนั้นก็ อัตราในการงอกมันก็จะน้อยลงนะครับ ก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับนะผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปก็ได้แต่ของดีๆไปนะแล้วก็ พอไปเพาะไปอะไรแล้วให้มันงอกให้มันอะไรให้เราเห็นนะครับนะ ถ้างอกแล้วมันตายอันนี้ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเพาะแล้วไม่งอกนี่มันเสียความรู้สึกนะครับนะของทั้งคนซื้อด้วยและคนส่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ได้ประสิทธิภาพทั้งคู่นะ เพราะว่า เราส่งไปถ้าเกิดว่าเรา ท่านผู้ชมเพาะไม่ออกไม่งอกอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาให้มันชัวร์นะชัวร์เท่านั้นนะครับนะ ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ช่าง ทำให้มันได้เต็ม 100% นะครับนะ อย่าทำแค่ว่าทำไปทำไปอย่างนี้ไม่เอานะครับ ทำให้มันได้ มีจุดมุ่งหมาย นะ มีความ ลงทุนแล้วอะให้มันได้อะนะครับไม่ใช่ลงทุนพร่ำเพรื่อไปซื่อๆนะ <laughs> ออกภาษาอีสานแล้วซื่อๆ <laughs> อ่ะโอเคก็นี่ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับนะถ่ายให้ดูสำหรับท่านที่จองก็เรามีออเดอร์จองอยู่แล้ว แต่สำหรับท่านใดที่ เห็นว่าสวยดีอยากจะได้อยากจะเอาไปเพาะฝึกฝีมือตัวเองนะอยากจะทำอยากจะนี่เพราะว่ามันไม่ได้แพง ก็สั่งได้ครับนะสั่งเข้ามาได้นะครับนะ หลายท่านก็ว่าโอ้นายเกษตรขายแต่เมล็ดนะช่วงนี้เป็นอะไร ก็มีคนจองนั่นแหละเราถ่ายให้ดูนะครับเราถ่ายให้ดูเพราะว่าเราก็ต้องยืนยัน หลักฐานไว้ว่าลักษณะเขาเป็นอย่างนี้ ลักษณะบอนตัวนี้เป็นอย่างนี้เอ้า ออกดอกมาอีกแล้ว <laughs> เพิ่งสละไปตัวนี้ออกดอกมาอีกแล้วครับผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดกันเลยนะครับนะตัดกันแล้วเรามาดูกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะ นะ ท่านผู้ชมครับมาดูของต้นนู้นก่อนนะต้นฝั่งนู้นนะนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาสวิงนะมาตักเอาตรงนั้นนะที่มันตกลงไปในน้ำนะนี่นะที่เขาตกลงไปในน้ำนี่ นะครับ แล้วก็มาตัดอีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งตัวนี้เป็นจุฬาลงกรณ์ฮะ อู้ล่วง โอ้จุฬาลงกรณ์ได้เยอะนะดูดิเต็มเลยนี่เห็นไหมฮะนี่ครับ หลังจากนี้ไปผมจะผสมบอนใบหนานะท่านผู้ชมนะ จุฬาลงกรณ์มีดอกเพิ่มเข้ามาอีกนะที่ผสมไปแล้วก็มีโอ้โหตัวนี้ขึ้นดอกกันเต็มเลยครับอยู่ในตู้นะ <laughs> เดี๋ยวก็จะเริ่ม ผสมไปเรื่อยๆนะครับนะที่ได้ก็ได้ที่ไม่ได้ก็ ให้เขาสลัดไปนะครับนี่นะจุฬาลงกรณ์นะครับ ดีใจสำหรับท่านที่จองไว้ด้วยนะท่านผู้ชมครับ คิดว่าเมล็ดตัวนี้สมบูรณ์แน่นอนฮะ 100% นะครับนะ 100% เลยนะครับ ก็ สายเมล็ดนะสายเพาะนะท่านผู้ชมนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคาไม่ได้แพงนะครับนะก็เราก็ทำกันไปเรื่อยๆครับโยม นะครับ อย่า ก็แล้วแต่นะทุนใครมีเยอะก็ซื้อแพงนะท่านทุนใคร มีน้อยก็ ถึงมีเยอะเราก็อยากได้เยอะๆเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับนะนี่ตัวนี้ออกมาอีกแล้วนะนี่ตัวนี้เพิ่งผสมไป นี่นะครับ น่าจะติดมั้งแข็งโป๊กอยู่ก็ติดละแล้วก็มีอีกดอกนึงเพิ่งขึ้นมานี่ฮะ ดอกนี้ก็พอสลัดแล้วก็ ขึ้นมาอีกเอา นี่ตัวนี้ก็ผสมแล้วนะนี่นะ พี่ใหญ่ของสวนนะครับนี่นะ ผสมแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นบอนสามสีฮะนี่นะออกเปื่อๆนี่ก็ผสมแล้วติดแล้วนะครับรอเมล็ดสลัดอย่างเดียว โอเคสำหรับท่านใดที่ไม่ได้จองไว้ถ้าอยากจะได้เมล็ดไปเพาะก็ติดต่อมานะครับนะ ตามบาร์โค้ดตรงนี้สแกนไลน์ทักที่อยู่มาสำหรับลูกค้าเก่าผมไม่หวั่นหรอกครับเพราะมีช่องทางในการติดต่อแล้ว แต่สำหรับลูกค้าใหม่นะฮะ ก็สามารถ add ไลน์ได้หรือว่าจะโทรมาเลยก็ได้นะ 0913708729 นะครับนะชุดหนึ่งก็130 บาทรวมส่งให้ ไปทั้งหมด5ภูแถม1ภูเป็น6ภูไปเลยนะครับนะ คิดว่าในภูนี้น่าจะมี ไม่ต่ำกว่า10เมล็ดนะครับ ถ้าพูดถึงแถม6แถมได้ไป6ภู ถ้าในภูนั้นคิดเฉลี่ยแล้ว10เมล็ดก็60เมล็ดนะครับ คิดเอากันแล้วกันนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ต้องลาไปเท่านี้ฮะนะครับนะ เจอกันคลิปหน้าฮะนะครับแล้วท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับนายเกษตรด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ